คนที่ประดิษฐ์นกดื่มน้ำชิ้นนี้ ถือเป็นคนที่มีไอเดียฉลาดจริงๆ เพราะแค่ให้นกสัมผัสน้ำเพียงเล็กน้อย มันก็ขยับขึ้นลงเหมือนทำงานได้ไม่รู้จบ ด้วยเหตุผลนี้เอง หลายคนจึงเข้าใจว่ามันอาจเป็นเครื่องจักรกลนิรันดร์หรือเครื่องจักรที่ทำงานได้ตลอดเวลา จนถึงขั้นมีคนตัดต่อภาพเอาไปวางไว้บนโต๊ะของไอน์สไตน์แต่มันเป็นแบบนั้นจริงไหม ถ้าเรามองไปที่ลูกบอลด้านล่าง คุณอาจเริ่มเห็นคำตอบหนึ่ง มีการอธิบายว่าภายในลูกบอลจะมีของเหลวที่ระเหยง่ายมากชนิดหนึ่ง และในนั้นยังมีไอน้ำของเหลวลอยอยู่เต็มไปหมดที่เรามองไม่เห็นด้วยตาเปล่า เมื่อส่วนปากของนกแตะน้ำ ความชื้นจะค่อยๆระเหยขึ้น ช่วยดึงความร้อนจากบริเวณหัวทำให้อุณหภูมิลดลงเล็กน้อย ไอน้ำภายในเริ่มควบแน่น ความดันด้านบนจึงลดลง ช่วงเวลานั้นเอง ของเหลวจากด้านล่างจะค่อยๆเคลื่อนตัวสู่ด้านบน พอของเหลวขยับจุดศูนย์ถ่วงของนกก็เปลี่ยน นกจึงแอ่นตัวลงเหมือนกำลังดื่มน้ำ แล้วเมื่อก้มลง ความดันภายในทั้งสองส่วนจะค่อยๆกลับเข้าสู่ภาวะใกล้เคียง ของเหลวก็ไหลลงกลับสู่ด้านล่าง นกจึงเงยขึ้นหัวอีกครั้ง จังหวะแบบนี้เกิดซ้ำไปเรื่อยๆ จนทำให้หลายคนรู้สึกว่ามันทำงานได้ไม่มีวันหยุด แต่แท้จริงแล้ว นกดื่มน้ำไม่ได้ขยับตัวมันเองอย่างสมบูรณ์ พลังงานที่ทำให้มันเคลื่อนไหวนั้นมาจากความร้อนรอบตัว และการระเหยของน้ำที่ค่อยๆเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่อง ดังนั้นมันจึงไม่ใช่กลไกนิรันดร์